ปลาตัวใหญ่มาก ตรงนั้นจะเป็นร้านกาแฟ ราคาย่อมเยา
สื่อสร้างสรรค์เพื่อชุมชน
ครับ จากช่อง wairaphod pr tv ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ลาน อนุสาวรีย์พญามังรายหลวงที่วัดร้องหลอดครับ ตรงนี้ตรงเป็นลานเนาะ เป็นลาน หญ้าลานตลาดครับ ด้านหลังผมเป็นตลาดนะฮะตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นก็จะไม่มีคนแล้ว ก็จะ พาท่านผู้ชมมา ชม บรรยากาศสถานที่ต่างๆครับ ครับตรงนี้จะเป็น ลาน หญ้า ที่ประดิษฐาน อนุสาวรีย์พญามังรายหลวง นี้ก็เขาทำพิธีแล้วนะครับ เราเดินเข้าไปดู ก็ช่วงเย็นๆก็จะไม่มีคนนะครับ ก็แดด เริ่มร่ม แดดเริ่ม ตกบ้างแล้วครับ เพราะว่า เราก็มาช่วงกลางวันได้นะครับคนเยอะคนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าตรงนี้คนจะเยอะแล้วนะฮะ เพราะว่า เขา มีการประชาสัมพันธ์ทาง แพลตฟอร์มต่างๆเช่น TikTok อย่างนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ อนุสาวรีย์พญามังรายหลวง ก็ ตรงนี้นะ อนุสาวรีย์พญามังรายหลวง ตรงนี้ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะ ครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอพาน ก็ เป็น ปลายักษ์ ประติมากรรมปลานิลยักษ์ สวยงาม เป็นที่เช็คอินสวยงามครับ ตรงนี้นะ ครับ ตอนนี้ผมให้ผู้ชมได้ชม ส่วนที่กว้าง ส่วนที่เป็นลานกว้าง ตรงนี้ สวยนะครับ <coughs> นี่ฮะ เป็นไม้เก่า โอ้ตรงนี้ มีเป็นที่นั่ง <laughs> เป็นที่นั่งด้วยนะ ที่นั่งเก่าๆได้บรรยากาศนะครับ คลาสสิกคลาสสิก ครับ ตรงนู้นจะเป็นร้านกาแฟนะ อันนี้ประมาณ5 โมงกว่า เป็นจุดถ่ายรูปนะสวยๆเป็นลานจุดถ่ายรูปสวยๆ ของอำเภอพานนะเป็น ก็น่าจะอย่างที่บอก เรียกว่าเป็น น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ นี่เขาทำเนี่ยครับทำไปเรื่อยนะทำใหม่ไปเรื่อยนะ ทำใหม่ไปเรื่อย โอ้มีลานด้านหลังด้วยนะ นี่ถ้าทำเสร็จนี่จะสวยสวยมากครับอลังการนี่เป็น สะพาน ก็สำหรับเช็คอินถ่ายรูป สวยๆ กับบรรยากาศ ตรงนู้นจะเป็นโซนตลาด แต่ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วน่าจะไม่มีคนแล้ว พระอาจารย์ เคาะระฆังพระอาจารย์เคาะระฆัง ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่มาก ตรงนั้นจะเป็น ร้านกาแฟ โบราณ ราคาย่อมเยา คือถ้าจะรีวิวนี่น่าจะไม่หมดนะ เพราะมีเยอะมากครับ เป็นสถานที่มีเยอะ ครับ รีวิวน่าจะ ไม่หมดครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่กว้างแล้ว ยังมีโซนหลายโซน มีร้านกาแฟเขาปิดแล้ว5 โมงกว่า กาแฟหน้าวัด หน้าวัดคอฟฟี่ มีชั้นบนด้วยนะฮะชั้นบน เดินไป ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ เป็นลานน้ำตก เขาจะเปิด ถ้าเป็น ช่วงกลางวันเขาจะเปิด น้ำตกนะ ก็ตรงนี้ ร่มรื่นตรงนี้ นี่ครับ ก็คนที่มา ดื่มด่ำกาแฟก็จะมาอยู่แถวนี้ ตรงนู้น ก็มีที่นั่งได้นะฮะตรงนู้นข้างบน ได้นะข้างบน ก็จะเป็นที่นั่งได้นั่งถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ครับได้บรรยากาศนะสุดยอดเลย หายใจสะดวกตรงนี้นะ เดินข้ามได้นะน่าจะเดินข้ามได้ ก็อย่าตกอะไรกัน ได้อยู่ ลมเย็นเย็นครับผู้ชม ลมเย็นมากเลย ตรงนี้ลมเย็น แดดปุ๊บตกลมเย็นมากเลย โซนนี้โซนกาแฟ โซนถ่ายรูปนะตรงนี้โซนถ่ายรูปนะครับ โซนถ่ายรูป มีอะไรเก่าๆเยอะ เก่าเยอะ โอเคเป็นสะพานถ่ายรูปได้ครับสวยๆนะ ได้บรรยากาศเลย จากน้ำ ธรรมชาติที่ คนสร้างขึ้นนะครับ สร้างขึ้นเป็นแลนด์มาร์คครับ เป็น ที่ทำให้ดูเก่าครับทำใหม่ขึ้นทำใหม่ให้แล้วให้ดูเก่า สวยครับ บรรยากาศดีร่มเย็นรื่น <laughs> ตรงนี้ก็จะมองโซน ตรงนั้น ก็ยามไรหลวง โซนตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดนะก็มันตลาดนี่ ก็จะมีคนมารีวิว เยอะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาด ตลาดนี้คนจะมารีวิวเยอะ เยอะเยอะอยู่ ตรงนั้น แต่ว่าจะมีนี่มีเด็ก เราจะ เดินไปค่อยๆเดินไป <coughs> นั่นก็จะเป็นลานออกกำลังกาย ลมเย็นสบาย เด็กๆนะ ครับ เป็นลานออกกำลังกาย โอเค ก็ ตรงนี้นะฮะเป็นโซนตลาด ช่วงกลางวันเขาจะมีการขายของนี่เป็น โซนแสดงร้องเพลงอะไรพวกนี้ จะมีนะ เป็นเวที ตรงนี้ครับเป็นเวที ตรงนี้เป็นเวที ครับตรงนี้ เป็นลาน สวยๆนะลานนี้สวยๆมากเลยครับ ครับเดินไป ครับ นี้ สวยเลยครับ นี่จะเป็นแบบนี้ ครับ ก็น่าจะ มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ในส่วนของตลาด ก็มันจะ ส่วนของตลาดนี่เขาจะมี ช่วงกลางวันเนาะช่วงกลางวันก็จะมีคนมา จับจ่ายซื้อของนะส่วนตลาดนะ ก็ยังทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆครับ ครับสำหรับช่องwairaphod pr tvก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งมาทางช่องอัพคลิปเข้าใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ